เอาละครับทุกท่านจีจูทุกคนลูกเดียวมาอยู่เกม Voice Control ควบคุมด้วยเสียง แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องเฟลอ๋อคือเกมมันเป็นอย่างนี้ครับ เราใช้เสียงในการกระโดด เพราะฉะนั้นอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเราเลยก็คือต้องใช้เสียง เอาล่ะวันนี้คอแหบแน่ กินน้ำมะพร้าวชูกำลังกัน เยี่ยมคำเตือนเลยนะครับ เกมนี้ถ้าคุณไม่อยากหูแตก เพราะฉะนั้นโปรดใส่หูฟัง แล้วเราไปเริ่มความมันกันเลย ก่อนที่จะไปเริ่มความมัน เบียมปะปาพรีเมียมบูมอัมเซน จากทาง Fifine เงียบI'm fine, thank you, and you? ว้าวเฮ้ย ของมันดีว่ะ เหล็กทั้งดุนฟังเสียงครับ ฟังเสียง โอ้แล้วเนี่ยมันหัวบิดประแจน้ำด้วยกันวะเนี่ย มับเขาให้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้และมีไมค์อีกครับ TANK3 3 for podcast recording and stream ทุงมันออกมากระทุงมันออกมา เราจะทำด้วยความประณีตแงะงึบ เฮ้ย ไม่อย่างบ้มโคตรหนัก แล้วเขาแถมสายมาด้วย นี่มี USB Type C นะ อันนี้เป็น XLR แล้วมาทุกอย่างนั้นมาประจบกัน แล้วเสียงที่คุณได้ยินต่อไปนี้ก็เป็นไมค์ตัวนี้แหละครับคุณเป้โอ้ยมันใหญ่จริงๆว่ะ ดูความเรียบเนียนตรงนี้การเก็บสายที่ไม่เคยจะลุงลังเดี๋ยวมันอะไรเว้ยโดยสรุปนะครับนี่เป็นไมค์XLR นะครับเป็นไมค์ Dynamic นะซึ่งจะรับเสียงแบบ cardioid หรือเป็นแบบทางตรงนะครับเป็นไมค์แบบเรียกว่าพวกพอดแคสต์หรือสตรีมมิ่งเขามักเอาไปใช้นะฮะเสียงก็ตามคุณภาพเลยนะครับเสียงมันชัดแล้วก็ค่อนข้างคมลึกนะถ้าที่ผมใช้มาประมาณ 2-3 วันได้แล้วนะที่ได้รับของมาอ๋อแล้วมันก็มีปุ่ม mute ด้วยนะครับเนี่ยไอ้ตรงเขียวๆกูไม่ได้กดแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงไมค์ได้ก็เดินจากเขาขอมาให้รีวิวไมค์ตัวนี้ว่าเสียงมันดีไหมน้องมันใช้แล้วมันโอเคเปล่ามันเหมาะกับผมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมเลยมา test เกมง่ายสบายๆแบบบ้านๆคอแทบแตกก็ต้องขอขอบคุณทาง Fifine นะครับส่งไมค์ตัวนี้มาให้รีวิวแล้วก็ขาตั้งไมค์นะครับขอบคุณมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นไปเริ่มเกย์ได้เลย โอ้ยเกย์เลย โอ้
เฮ้ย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 
โอ้เสียวเลยโอ้
เฮ้ยเอาฉากกูเสยอ๋อ อ๋อ
เสียว
เชี่ย
โอ้ยเชียเอ้ยแน่นเหมือนกันนะเดียโอ้ย
ฮะ
โดด
ทำไมพี่มันเบาๆวะ
โดด เออว่ะทำไมไม่เบาวะ
เออ
ได้แล้วไอ้ฟิล ได้แล้ว
เอ้ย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 
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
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 เอ้ยเอ้ยโดนดิเอ้ยเอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ย
เอ้ย
เออ
เอ้ยหนุกว่ะเอ้ย
เออ
เอ้ย
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
อ้าว
save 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 แล้วไอ้มาทางนี้ไอ้ควายเอาโดนดิจำน้ำที่เหี้ย้
โอ
ไอ้ โดน จำ
โอ้
เอ้ยไปได้เหมือนกันไอ้
ไปไหนพี่
โดนเลยไอ้โดนเลย
เกย์
ไอ้โดนมาเฟล
โอ้
เฟล
เอ้ย
เฟลนี่แหละทำไมไม่ละหมาด
โอ้
กูพยายามอยู่
ขึ้นมา
โอเค
ขึ้นมา
หนึ่งสอง้
โอ
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
ยใครมันเออ
มันได้ค่อยอ้า
เหี้ยทำไมเสียงบอกเขาฟิวเหี้ยแป๊บนึงนะ
อ๋อ
เอาไปเอาไป ไอ้เปิดเหี้ยแล้ววะกูได้ยินเนี่ยอะไรวะ
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เออ เออเออทำไมเขาโดดสูงจังอ่ะวิว เอ้ยควายเฮ้ย ขึ้นมาเน่ใช้หลักตามเวกเตอร์หลักตามเวกเตอร์ จากแบกเลยไอ้สัตว์เอ้า ข่อยเอ้ย เออ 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 ใครเป็นเหี้ยว
โอ้
คอกูจะแตกวะ
ไม่เป็นทะเลน่าเกลียดน่าเกลียดไม่แต่ทะเลไอ้อ๋อ อ๋อ ให้ดูเขาขำดิพี่ดูเขาขำเขาขำไม่ไหวแล้ว อ๋อ เย้
ตอนนี้ กูไอ้เหี้ยเส้นเลือดสมองกูเคลื่อนแล้วไอ้เหี้ยเส้นสมองกูจะตีบไม่ไหว ไม่ได้แดก ดอด
ไปไหนต่อวะ
ดอด เอส
สลามอะลัยกุม
พูดเหี้ยวะ เออ
โอ้
กูฟังเหี้ยอะไรเนี่ยโอ
สัมภเวสีอ่ะ
้ โอ้ โอ้ ว้าว Blessing Blessing เว้ยก็จอมากเดิน เดินไปเลย เดินเออ เออ
โอ้ยกระดาษ
เอ อไอ้กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
มันต้องขึ้นใหม่อะดิพี่ต้องขึ้นใหม่พี่ต้องเดินขึ้นใหม่
อ้าวเหรอ เออ ควาย เอบ
อ้าวไอ้สัตว์
เอบเอบ เอบ
เออ
เอบ
เออ
เอบ
เออ
ไอ้อิสเบิร์ก
อ้าวตกไปยังไง
I'm coming.
เอา
เฮ้ย ไอ้กูรอดไอ้เหี้ยไฟลืมเข้ามาแล้ว
รอผมก่อนพี่รอผมก่อนรอผมก่อน รอผมก่อน
เร็ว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 
รอผมก่อน
เร็วเซ่
รอผมก่อน
เร็วเซ่
เฮ้ย
กระจอกไอ้ โอ้ย
เยี่ยวเหนียวแล้วเยี่ยวเหนียว
เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริงไปเลยกูได้ยินเสียงคนตายของหน้าเฮ้ย
เยี่ยวเหนียวแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยรอเยอะรอ้เยอะนะ
โอ้
ไอ้ควายไม่โคตรเก่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย วู้ฮู้ วู้ฮู้เอาเหี้ยแล้ววะเอาเร็วดีฟิวมัน
เมื่อกี้ผมเหยียบ
ง่ายมากเลยนะมัน so easy อ่ะ
หัวใครตก ไม่รู้อะ
This way is so very easy. Can you do this, brother? Come come on.
Come inside.
ไอ้ ข้างบ้านแม่งคิดว่าแม่งเกิดอาชญากรรมแน่เลย Jump
เลยได้เฟลพี่ให้กำลังใจอยู่เฟลรีบออกมาเฮีย
จ้า ไอ้เหี้ยคนเวอร์ ปะ
ใครมันข่าวไอ้เหี้ย
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยปัญหาคือไม่อยู่ตรงนี้มันเป็นคนคาอยู่ตรงหน้าเราตรงนั้นมันไม่ผ่านเอ้ย จำ แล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 ซอยซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่ เฮ้ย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 
เบบี้ยาอี
What's wrong? What's wrong? Jump!
พี่แจน พี่แจนพี่ มันลื่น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 
ใครมาเรียกชื่อกู
โอ้
เออ เซียนโอ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้เสียงว่ะฟิว มันพูดชื่อกูอะไอ้เหี้ยนั่นอะไอ้เจสันอะข้างหลังเราอะแต่มันกรี๊ดอยู่น่ะ เหี้ยอะไรวะ ช้าว่ะ ช้า โอ๊ย โอ๊ย อ้า เหี้ย ไอ้เหี้ยกูหน้าแดงเลยสั้นหน้ากูมืดเอ้ยเฟลไปจากนายกูเลย
Finally. อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บคอชิบหายเลย
อ๋อ อ๋อ
อะไรเป็นซีนเบงยังเฮ้ยผ่านด่านนี้ก่อน เฮ้ยผ่านด่านหน้าพอเลยไหม
ไอ้เหี้ยมัน โอ้
เออ
โอ้
เย้ยฟิวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูมีตั้งนานเนี่ย
ไม่เลย
อ๋อ เจสัน
คนอีสานไง โอ้ยตำมะกุงคอยอยู่สายน้องดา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 ใช่ นี่ซะ ไอ้ควายควายไอ้ควายควายควาย ควาย ใจเย็นไปหนึ่ง Yes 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 โอ้ เอาว้า โอ้ shit ห้ามเหยียบตรงนั้นไอสัตว์กลับอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นกลับก่อนกระโดดกลับก่อนไอ้ฟิว
ว้า โอ้
มึงต้องกระโดดมาแท่งนี้เลยมึงต้องกระโดดมาแท่งนี้เลยถ้ามึงเหยียบตรงเนี้ยมันจะไหล
ยังไงพี่ยังไง มันยังไงอ่ะ
อ้าย
กลัวกูกลัวแล้ว
เร็ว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 ไป
กูกลัวแล้ว พี่ผมกลัวพี่ผมกลัว
ไป
เอ้ย
อ้าว กูรอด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  นั่นแหละฟิว สุดยอด อ้าวมาเลยเหี้ย
เอ้ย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 พี่ดูดีนะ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 
เอ้าไอ้เหี้ย มึงเอามาก่อนไอ้สัตว์มาสัมภาษณ์ก่อนอย่าเพิ่ง ที่เราเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกยังไงครับ คุณภาพของของยังไงบ้าง
เพื่อนผมมันหันมองไม่หยุดอะตอนเนี้ย มัน มามองอะ
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆจากทาง Fifine นะครับที่สนับสนุนไมค์ตัวนี้มาซึ่งเสียงที่คุณได้ยินก็จะเป็นมาจากไมค์ตัวนี้
เฮ้ยสปอนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยชอบมีสปอนเลอร์
สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตาม เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้แล้วกันนะถ้าหากใครสนใจนะเอาเป็นว่าความรู้สึกที่ผมใช้แล้วมันรู้สึกดีเยี่ยมจริงก็พอหอมปากหอมคอกับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดด้วยกดไลค์ผมด้วยแล้ววันนี้บ๊ายบายจุ๊บ